เที่ยวน้ำตก
Attention, attention. The train will arrive soon. Live life for your own safety. Thank you. 小心，现在火车就来了，请您站在红白线的后边。
คนเต็มเลย
สิบห้ายังอ่ะ
กี่โมงอะ
ขบวนเลทไปนิดนึง
โอ
อันนี้อ้อกแล้วเนี่ย
นิ้ว นิ้ว รถไฟมาแล้ว
แดงนะคะนักท่องเที่ยว ไม่ต้องโน้มตัวลงไปนะ
นี่เขาไปเที่ยวน้ำตกเห็นไหมป้อน อ้าวป้อนหายไปไหนวะ <laughs> ป้อนกี่ตู้อ่ะ ห้าตู้อ่ะ ดูตรงนู้นเนี่ย ดูสะพานดีกว่า ข้ามสะพานแล้วป้อน หมดแล้ว มาป้อนไป ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ตาม เอาวิ่งตามเร็ว ไปเร็ว ตามไม่ทันแล้ว บ๊ายบาย <laughs>